ทุกครั้งที่สวดมนต์นะครับหมาจะมาหน้าบ้านหมาหน้าบ้านและในบ้านนะครับหอนวันละหลายหลายครั้งมากนะครับหลวงตา
ถูกแสดงว่าแถวนั้นมีพวกวิญญาณเยอะ
ครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องสืบแล้วอะแถวนี้มันมีอะไรในอดีต สัก100-200 ปีในอดีตนะหรือ
ปุ๊บหอนปั๊บครับ
ไม่ใช่ว่าวิญญาณจะมีทั่วไป
และทีนี้
บางที่เนี่ยคนมัน ตายพร้อมๆกันหลายเยอะเป็นร้อยก็มีไง <laughs> ทีนี้วิญญาณมันเยอะหมามันเห็นมันก็หอนนะ
แล้วที่
จริงๆดวงเดียวมันหอนแล้วล่ะ
อ๋อครับ ทีนี้คือ หน้าบ้านก็เป็นร้านขายของปรากฏว่าร้านขายของมันเงียบมากหรือเป็นเพราะว่าวิญญาณเข้ามายืนเต็มก็เลยบังลูกค้าหรือเปล่าครับ คือหนูต้องทำยังไงเพื่อให้
แผ่ แผ่ไป
เขามายืนบังหน้าร้านเนี้ย
เอารูปหลวงปู่แผ่ไป
ครับ
ติดหน้าร้าน
อ๋อ